กราบสวัสดีคณะกรรมการการติดตามและประเมินผลในการใช้จ่ายเงินอุดหนุนของโรงเรียนบ้านวังมน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 โครงการพัฒนากระบวนการการเรียนรู้และบูรณาการเชิงสร้างสรรค์ด้วย Interactive Flat Panel หรือกระดานอัจฉริยะ กระดานอัจฉริยะเป็นสื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ได้นำมาใช้เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มากยิ่งขึ้น ผู้บริหารและคณะครูของโรงเรียนบ้านวังมนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยี จึงได้จัดทำโครงการนี้เสนอแก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ และได้รับงบสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 46,600 บาท งบประมาณจากโรงเรียนบ้านวังมนสมทบจำนวน 4,200 บาท รวมงบประมาณทั้งสิ้น 410,800 บาท โดยโรงเรียนบ้านวังมนได้นำเครื่องมือสื่อเทคโนโลยีที่ได้รับไปใช้ในการจัดกิจกรรมและพัฒนาการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้สอนมีบทบาทในการชี้แนะ กระตุ้น ผลักดัน อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียนได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ อันย่อมส่งผลให้การเรียนมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น รวมถึงการได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ที่ดี มีความทันสมัย ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ มีความริเริ่มสร้างสรรค์ รู้จักการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง และยังสามารถนำองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นใหม่ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาตนเองและสังคมได้ จากผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้น ทางโรงเรียนบ้านวังมน ขอขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์และคณะ ขอขอบคุณศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ และขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ที่ได้จัดสรรงบประมาณมาให้กับโรงเรียนบ้านวังมน ท้ายที่สุดนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนในโอกาสต่อๆไป ขอขอบพระคุณค่ะ